เล่นสไนมันน่าเบื่อไปมันจำเจเกินไปมันต้องเหลาเห็นไหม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 
เออ รอเลย
เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เล่นแต่มีดเออโดนด่านะเออเออ
เฮ้ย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  ของ
เสร็จ
ของมีก็ต้องเล่นของมีมันก็ต้องเล่นว่าไง
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
ช่วงนี้เนี่ยผมจะเห็นตัวละครอยู่คู่หนึ่งนะครับที่แบบว่าเฮ้ย ทำไมคนเล่นเยอะจังทำไม skin นี้ทำไมคนเล่นเยอะเยอะ แบบว่าผมเห็นค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับแล้วก็ skin ตัวละครนี้เนี่ย มัน คือแบบถ้าจะได้มาเนี่ยมันต้องมันต้องเติม PB Season Pass เลยนั่นก็คือ skin นี่ครับ แน่ skin อ่ามันคืออะไรนี่มันเป็นซอมบี้ล่ะ อันนี้ซอมบี้น่าจะซอมบี้ นะแต่ฝั่งน้ำเงินนี่มัน หน้าเขียวตัวใหญ่ๆอยู่ในเกมนี่ยังก็ The Hulk กันเลยทีเดียวนะครับถามว่าได้มาอย่างไงเนาะได้มาจาก PB Season Pass ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ว่าต้องเติมนะถ้าจะเอาตัวละครเนี่ยเออมันต้องเติมนะครับก็คือ สายฟรีเนี่ยมันจะไม่ได้นะสายฟรีถ้าไม่เติมเนี่ยพอถึงเลเวลสิบเนี่ยจะได้เป็นหน้ากากแทนแต่ถ้าสายเติมเนี่ยมันก็จะได้ตัวละครพวกเนี้ยเออเนี่ยไอตัวซอมบี้กับไอตัว อ่านอะไรสักอย่างไม่รู้อ่านไม่ออกแต่มันว่าจะมาลองเล่นดูนะเพราะว่าคนเล่นค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผมเห็นบ่อยมากเลยนะไม่รู้ทำไมนะครับเนี่ยเห็นไหมแม่งตัวเขียวใหญ่ <laughs> อยู่ในเกมนี่นึกว่าไอ้นี่จริงๆนะเนี่ยนึกว่าเป็นตัว The Hulk นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะครับรู้สึกว่าตัวละครน่าจะถึกขึ้นแต่ผมคิดว่ามันน่าจะอึดอ่ะมันน่าจะอึดกว่าตัวละครผู้หญิงเลือดร้อยสามสองนะอืมน่าจะอึดกว่าตัวละครผู้หญิงเลือดร้อยสามสอง นะครับตัวดั้งเดิมก็ มันอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมดีกว่าครับผมที่เลือกเป็นโหมดสไนเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ลองดูว่าเอ้ยตัวละครตัวเนี้ยที่เราเล่นเนี่ยมันมีความพิเศษ อะไรมันอึดขึ้นใช่ไหมหรือยังไง เออ
ลอง
อ่าชิบหายแล้ว
ไป
เนี่ย
ฉายาอะไรครับเนี่ย
อุ้ยหืมหนึ่งนัดไม่ตายโอ้ my god มันสุดยอดไปเลยอ่ะ เอ้ยบาเลต
เฮ้ยหนึ่งนะไม่ตายโปรเปล่า
เฮ้ย มันเอ็ดมันเอ็ดไงตัวละครมันเอ็ดเออตัวละครมันเอ็ดมันเป็นตัวละครที่มาจาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
PB Season Pass แต่ตอนเนี้ย
ไป
แป๊บนึงเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ชินเว้ย
ตอบละ มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูยิงลงพื้นแล้วเข้าหัวทุกตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ยยิงลงพื้นแล้วเขาหัวไม่เอาแซกไม่เอา
เออ
แซกไม่เอา แป๊บนึง
เฮ้ยเออกูเรียบร้อยร่วง
ปั๊มแม่เต็มเลยแล้วกัน
เจอคนดังเลยเรียบร้อย
เออคุณเออคุณแซกอยู่ไหนครับช่วยผมหน่อยครับโอ้ยทะลุสองครับผมโอ้โหแม่งเยอะชิบหาย
ขึ้นมาหน่อยเถอะพวกคุณ นะครับคุณตาอยู่ไหนครับโอ้โห
เฮ้ยสนหมดโอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ ตาอยู่ไหน
เฮ้ยชิบหายแล้วหลังเข้าโอ้บาเลตเรียบร้อย
ถ้าถ้าเอามีดเป็นเราก็จะเป็นอุ้ยเออเราไม่ทัน
พูดถึงเอามีดไปเหล่าก็ดีนะลองดูไหม
น่าลองน่าลอง
เอ้า เมื่อกี้โดดลงมายังไงแบบ สวย ลองมาลองมาเอามีดไปเหล่าดีกว่าไป ไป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 เอามีดไปเหล่าเว้ยมีดไปเหล่าเว้ยเฮ้ยใครก็เล่นกันสไนอะใครก็เล่นกันใครก็เล่นกัน
รออะไร
ใครเขาเล่นกันเฮ้ยเยอะชิบหายเลย
เอามีด โอ้โหมีด มีดหรือไม่จิ้มฟัน
อ้าวชิบหายแล้วศูนย์
เฮ้ย เฮ้ย
เย่เรียบร้อย
ทำไมดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
ซักช่วยไหนซักช่วยไหนซักช่วยไหน
เออเออเออเรียบร้อยออกออกมาแล้วเด้
ซักช่วยไหนซักช่วยไหน ตายเหรอ
เออเออหนีหนีหนีเอาหยอกหยอกหยอก
โอ้ อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยซักเฮ้ย
ออกออกออกมาซื้ออาวุธเดี๋ยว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 
อะไรเอ้ยอะไรออกออกออก
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องมีของมันต้องมีของ
โอ้ไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยยิงโดนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ตัวก็ยังไงนั่นอยู่เลยโอ้ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็แท็บดูทีมเรานะ
อ่าจบแล้วเหรออะไรวะ เนี่ยเห็นไหมออกมาซื้อของแป๊บเดียว ไอ้นี่เลย
ออกไปซื้อของหรือเราตั้งใจหนีเนี่ยพี่ยังไงวะ ฮะ
ซื้อของซื้อของซื้อของ
เพิ่ง เพิ่งเห็นในเออเพิ่งกดแท็บดูแล้วแม่งหายไปไหนเปล่าหายไปไหนก็ไม่รู้ ลงคลิปปะครับฮ่าลงหน่อยซักตอบไปดิไม่ลงไม่ลงบอกไปดิไม่ลง
เออ เออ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 
อะไรนะ ซักตอบไปดิไม่ลงไม่ลง
เออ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 จริงวะเนี่ย
จริงนะ ตอบตอบไปดิตอบไปดิไม่ลงไม่ลงเอาดิเอาดิไม่ลงไม่ลง
เงียบพันเนี่ย
ไป
เฮ้ย
คิดว่าคิดว่าเล่น
เรียบร้อย
เล่นสไนมันน่าเบื่อไปมันจำเจเกินไปมันต้องเหลาเห็นไหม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 
เออรอเลย
เห็นไหม เห็นไหม
มีมีแบบว่า แบบโอ้โหพี่ตาอย่างเงี้ยแน่นอนบอกเลย
นะ ประจำละมีประจำละ ตัวจริงป่ะครับเฮ้ยชิบหายละ
จริงครับ แหมจริงไม่จริงก็ ดูดิ
ไอ้
นี่หัวแตกไปดิเรียบร้อยแล้วก็โดนเหล่ากลับ ตัวปลอม
สปอม อ๋อต้องต้อง
เออตันตันจัดจัดให้ดูด้วยตัวปลอมหรือตัวจริง
เออเหลาเหลาเหลาดิ
เออ
เนี่ยเหลา เหลา เสร็จ เอ้ยยิงไม่โดนเออเรียบร้อยเล่นแต่มีดเออโดนด่านะเออ
เนี่ยตัวจริงตัวปลอมเออ เฮ้ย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 เออ
เออด่ามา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 เหลาดิต้องเหลาดิ
เออเรียบร้อย บุษบุษบาเลย
เอ้ยเหลาอ่ะเหลาอย่างงี้ต้องเหลาดิโดนด่ายิ่งโดนด่ายิ่งเหลาไม่รู้เว้ยเอ้าโหเต็มจอเลยเว้ยเฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย จัดจัดจัด
ด่าเพื่อนผม
เออจัดจัดนะก็ได้แล้วโดนด่าโดนด่ามา
มี ของมีมันก็ต้องเล่นครับฮะ
เหลาเลย เออเออ
ของ
เสร็จ
ของมีก็ต้องเล่นของมีมันก็ต้องเล่นว่าไง
ไปแล้วไปแล้ว
เออคือ
เออเหลาเว้ยเหลาเว้ย
เฮ้ยมันจะเป็นบาเลตฟ้าเว้ยบาเลตฟ้าฟ้าขาวอะแล้วก็ตัวเนี่ยโกดไรเดอร์อะ
อ๋อ
เออ เออบุษบา
เออบาเลตมากอ่ะไอ้บาเลตบนบนเว็บบนเว็บ
จัดแม่นเลย
จัดเลยจัดเลย
ไว้ไว้ตาย
เฮ้ยโอ้โหฆ่าได้ขนาดนี้พอมีดป่ะวะเนี่ยกู
อะไรอะไรบุษบาเลต
เฮ้ยแซกแซกอยู่ไหนปะ ไหนยิงบ้างยิงบ้างยิงบ้าง
เออเอาดิ
เฮ้ยโอ้โห <laughs> ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งเล็งอีกตัวหนึ่งอยู่
มาด่าเพื่อนผม ผมก็ไม่ยอมหรอก
ใช่แต่ตอนนี้ผมต้องยอมอืมอืมอืมตอนนี้โดนลุมซักอยู่ด้วยซักอยู่ด้วย ซักเอ้ยซักอยู่ไหนโอ้
เรียบร้อยสักอยู่ไหน
เออเรียบร้อยซักอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน เกิดใหม่
นี่หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ
ไหนไหนไหนไปกำลังกองกำลังกำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยสนหมดสนหมด
เฮ้ยโดนลุมอ่ะ
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะสวยสวย ซักอยู่ด้วยโอเค ซักอยู่ด้วยโอ้โหสุดยอดหูทีมงานคุณภาพแบบเป็นไงเราเป็นไงเราซักสุดยอด
นู่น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 ไอ้บุษบาเลสอยู่นู่นบุษบาเลสอ่ะ
เออจัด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 ข้างในแล้วจัดข้างในแล้วเออ
เออเนี่ยเป็นไงล่ะ
เออ
โธ่มาด่าผิดรุ่นไอ้นุ่ม
เอ อ เฮ้ยเอาชิบหายแล้ว อ้าวโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โหแล้วตัวนี้ตายเลย
แตกกูแตก
แม่มาด่าผิดรุ่น
เรียบร้อยเหล่า
ล้อดิครับล้อดิครับ
มาดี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  มาดีปั๊มไปเต็มห้องอะไรต้องปั๊มไปเต็มเว้ย มามามา
อ่ะข้างหน้า เขาเรียกว่า
เรียบร้อ
บุษบาเลสอ่ะ
ยจัดแล้วนะ อ๋อละ เล่นแต่มีดโอ้กูโดน ด่าโดนด่าโอ้มีดพอก ฉันเชื่อบุษบา
โอ้ยเล็กร้อนร้อนร้อนนะติดชาฮะพ่อหนุ่ม เฮ้ยกูเต็มปลายกระบอกแล้ว
เฮ้ยสนสนสน
แหน่ได้อย่างงี้ไม่รู้หรอว่าจะออกสื่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ยิงไม่โดนแล้วซักเอ้ยซักอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยตะตะยังน้ำอีก
เฮ้ยเออเรียบร้อยแล้ว
เออ
บุษบาไม่ตายบุษบาไม่ตาย
เฮ้ยโอ้อะไรวะ ต้องมาหัดเหล่าเยอะๆแล้วแหละ
เฮ้ยสุดหมดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเนี่ย
เออนั่นแหละ
เนี่ยลากเป้าขึ้นฟ้าเลยอะครับ
นี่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 
เนี่ย
วะ ไม่ เป็นไงล่ะ
นี่ แต่เขาก็หาว่ามาโคอีกครับไม่ชอบนี่
ร้อนไปดิ ร้อน
ต่อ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 สนงสไนไม่เล่นมั้งนะเหล่าอย่างเดียวดีกว่าไหม
เออ
ไม่
หัดเหล่าดีกว่า
เออหัดเหล่าดีกว่าเออ
อาจารย์ตะสอนหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเออเอออาจารย์กู
เรียบร้อยหน้ากากมันเด้งอ่ะไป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 ต่อต่อต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้รอบนี้น่าจะได้ดีอยู่แล้วมั้งโหทีมเราสุดยอดอยู่แล้วมามามาเดี๋ยวปั๊มเลยนะ
กู
อ้าว
เนี่ยตานำคนก็ตามนะครับ
เอ้ย
เรียบร้อยตาล่วงคนก็ถอย
เฮ้ยแซกต้องเล่นต้องเล่นควันต้องเล่นแก๊สแบบปั๊มยาวคงไม่ค่อยดีหรอกจริงๆ
นี่ไง อื้อ
คิดว่านะ
ฮะเล่นแก๊สเหรอ
อืมเล่นห้องสไนอ่ะเฮ้ย ยิงบ้างยิงบ้าง
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห โดนสไนอะไรวะยิงหนึ่งนัดไม่ตายด้วย เออ
สไนมีดพาเปลี่ยนกันไป
เสร็จ เอา อะไรอะไรอะไร เฮ้ยแซกโอ้โหที่ผ่านต่อหน้ากูเลย เฮ้ยเอ้ยสนสนสน
มาเร็วมาเร็วกำลังไปหากำลังไปหาใจเย็นครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยเอแตก
นี่เรียบร้อยแก่กันเลยเหรอ
สวยสุดยอด <laughs> นี่ เราต้องเล่นทนายเราต้อง
นี่เห็นว่า
เออโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเริ่มเซียนนะเฮ้ยตัวเนี้ย ฮะเริ่มเซียนแล้วนะมีดอ่ะ นี่เล่นทนายธรรมดาแม่มเลยนี่ทำไมเล่า ทำไมเล่า
กู
มา
วันนี้มาแบบเกรียนเกียนดีกว่า
เออ
<laughs> ให้เขาด่ากันไปข้างเลย
ไม่ไม่ ไม่ธรรมดาอะนี่เป็นไงสไนธรรมดาสไนธรรมดายิงได้เธอ นี่สไนธรรมดาก็ยิงได้ทำไมทำไม โอ๊ย หลับกูหลับมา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 แซกตามมาแซกอยู่ไหนวะแซกอยู่เอ้าโอ้โห
เออ เงี้ยตามมา
มามา มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกิดพร้อมกันเราเกิดพร้อมกัน
จะไปจะไปจะไป
มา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 อยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคมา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 เดี๋ยวตามไปหน่อยนะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยช่วยหน่อยซักช่วยหน่อยซักเฮ้ยเอ๊ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยได้ป่ะซักได้ป่ะเอ๊ะ
อะโธ่ลูกศิษย์ตายอยู่แล้วครับ
เอ้ย เออเอาแก๊สเอาแก๊สเอาแก๊สมา
แฮมแฮม
แหมแหมป่ะเขาบอกแหมแหมป่ะ
เอาแหมแฮมแฮมกูแฮมแฮม
แฮมแฮมเรียบร้อย
แฮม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 ลำอ่ะอะไรมันแช่มแช่มลำตาหลังตาหลัง
เฮ้ยซักซักซักเฮ้ยเออเออ thank you thank you เออซักจัดการได้แล้ว ไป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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตารางฮะ
เรียบร้อยตาย
เออเรียบร้อยกูแตกเออ
ข้างหน้าจะไปข้างหน้า
ไปไปจะไปเพิ่งไปข้างหน้าปั๊ม เออสวยสวยเออ ดีดี ขึ้นเฮ้ยเฮ้ยซักซักซักช่วยหน่อยเออเฮ้ย
เออ
อืมตาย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 ไปไปไป
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยเป็นนี่ฮะ
ซักต้องมีดซักต้องมีด ซักเออจะถอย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  ลงมาลงมาลงมา คนปวดนะ
มีคนตามมามีคนตามมา
โอ้ยโอ้หัวแตก
อุ้ยอุ้ยน้องสกาย น้องฟ้าไงน้องฟ้าสกายไง
น้องฟ้าน้องฟ้า
ไหนตาอยู่ไหน ไปขวาไปขวาอุ้ยเฮ้ยไปจุ๊บไปจุ๊บ
เฮ้ยแซกชุดอะโอ้ยโอ้โห
จุ๊บจุ๊บ
thank you
สวย
โอ้โหโดนแซกมาทีหนึ่งแล้วนี่หว่า
เออฟันไม่ตาย
เฮ้ยแซกระวังบาเลต
ข้างล่างข้างล่างโอ้ข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะชิบหายเยอะชิบหายอุ้ยโอ้โห
มาเด็ดเพียบเลย
ยิงใครดีล่ะยิงใครดีล่ะแซกได้ป่ะตัวนั้นได้ป่ะเออเออจัดนะจัดนะก็ได้นะเออสวย
เอาโดนไหล
โอ้โห
ฉากจบด้วย ร้อนอ่ะพี่ร้อนอ่ะ
เออนะพอ
กูไม่โดนไม่กูไม่แอดแอดกันอันนี้เลยวะ
ต้องต้องพอ เพราะว่าถ้าเล่นต่อมากกว่านี้เดี๋ยวจะโดนด่าพ่อกันทั้งคู่นะ พอไปพอละพอละไปอ่ะไหนๆก็ได้ไหนแล้วมาไม่ได้ปิดคลิปมาสองสามคลิปแล้วแซฟปิดคลิปโชว์ดิ
เออ อ่ะก่อนก่อนจะปิดคลิปเนาะ
อืม
เนี่ยนั่งเฉยๆกันอย่างเงี้ยดูจบแล้วปุ๊บรีบรีบกดเลยรีบกดเลยไอ้นิ้วโป้อะนิ้วโป้เยี่ยมอะไม่ใช่นิ้วโป้ที่มันลงนะ
เออ <laughs> ไม่ใช่ dislike ใช่ไหม
นิ้วโป้เยี่ยมอะแล้วเออไม่ใช่ dislike นะกดกดเยี่ยมกดถูกใจก่อน
เออ
เร็วๆเลยแล้วก็มันจะมีติดตามบางคนก็จะขึ้นว่าติดตามบางคนก็เป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า subscribe ไอ้ปุ่มสีแดงอะตบแรงๆเลย
อ่า เออ
ตบแรงๆก่อนเลยเออ
นี่
พอตบเสร็จใช่ไหมกัดลาก่อนสวัสดีครับ
ไม่กดกระดิ่งด้วยเหรอกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองเนาะ อ่ะอย่างนี้ละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผม
บ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm